โอเคไหม เอาไว้ก่อน นี้ก่อน ปึ๊บ อันนี้ สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2565 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เอาวางไว้เถอะ
แมวเขาก็จะมา
แล้วก็ เอาบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เช้านี้ก็ได้พระหลายวัดเลยเนอะ วัดบ้านค่ายสอง วัดบ้านค่ายสอง หนองคอกหมู แล้วก็ไผ่ล้อม
หลวงตาฝน วัดกระสัง
แล้วก็วัดกระสัง แล้วก็มีหลวงตาฝน
ว่าตาฝน หก
ก็6 รูป 4 วัด
สี่วัด
วันนี้ป้าตาก็ทำ ข้าวผัดแฮม ปลายสีนวล บุญ มาดูสีนวลทำ
ขวางกล้องเลยวะ
<laughs> สีนวลเขาไม่ยอมให้ ไปเลยนะ วันนี้ก็มีข้าวผัดแฮมนะคะ
ถ้าบุญนั่นก็ไปเอาตะไคร้ให้มันยอดๆ
ตะไคร้อ่อนๆให้เขา
สักยอดหนึ่ง
แล้วก็ วันนี้ทำ ลาบไก่หม้อใหญ่เลย ไก่แซ่บ
แต่โชว์หน่อยมีไก่แซ่บเหรอ
เดี๋ยว
นี่
อันนี้ของคุณลุงแดง
ลาบ วีแกน
วีแกนนะคะ
ลาบ
ลาบ แล้วก็วันนี้ของคุณลุงแดงเป็นวันเสาร์ก็จะ
วีแกน เพราะไม่ทานเนื้อสัตว์
ไม่ทานเนื้อสัตว์ เนี่ยค่ะ ชีวิตของเราเนาะ แล้วก็ เมื่อวานเราก็ทำอะไรบ้างนะ วันนี้คุณลุงแดงต้องพาน้องอิ่มฉีดวัคซีนเข็มที่4
ใช่
เมื่อกี้เข้าไปดูรูปเป็นไงบ้างคะ
ไปดูแล้วว่าพวกบอกไม่เป็นไรไม่ตัวร้อนแต่ว่าปวดแขนนิดหน่อย <laughs> ปวดแขนนะของธรรมดาอยู่แล้ว แต่ไม่ตัวร้อนก็โอเค เข็มที่สี่แล้ว
ฝนตกนะช่วงนี้
ฝนตกเมื่อคืนก็ตกเมื่อคืนก็ตก
แต่ไม่เยอะเหมือนเมื่อวาน
เดี๋ยว3 โมงก็วันนี้ก็จะ เอารถไปเข้า
ไปเข้าศูนย์
เช็คเข้าศูนย์เนี่ยครับ ว่า ถึงกำหนดนัดแล้ว อันนี้
นี่โชว์หน่อย
ผักบุ้ง
อันนี้ผัดผักบุ้ง
ที่
เราก็มีนะ เนี่ยเราก็ปลูกผักบุ้งไว้เห็นไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณเธอสั่งน้ำพริกกะปิก่อนนะ
ฮะ
ก็จะ เห็นไหมคะ ช้อนกลางก็ไม่ได้
อืม
<coughs> ตาถามใช่ไหมคะว่า เอาช้อนกลางมาด้วยใช่ไหม
จะมาแล้วมองว่าไม่ต้องพ่อของคุณ
บะหมี่ช้อนกลางอีกหนึ่งอัน
คนเดียว
ตาคุยแบบคุณแดง
วันนี้ก็ลาบวีแกนก็รสชาติอร่อยดีทานกับผัก เพราะว่าวันนี้เป็นตรงกับวันเสาร์ตรงวันเกิดไม่ทานเนื้อสัตว์ก็ ทานพวกวีแกน ทำลาบ
วีแกนคือพืช
คือ
คนที่เป็นวีแกนจะไม่มีส่วนผสมของสัตว์เลย
ทำพื ชทำเป็น
เสื้อผงเสื้อผ้า เขาก็จะไม่ พวกที่เป็นวีแกนเนี่ยเขาจะไม่ทานหรือใช้ผลิตภัณฑ์ใดที่เกี่ยวกับสัตว์เลย คือพวกที่เขาอนุรักษ์ใช่ไหมอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติ
อนุรักษ์พวก
ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ใช้ของสัตว์
ไม่ฆ่าสัตว์
ส่วนใหญ่ก็จะมีแถวทางยุโรป บ้านเราก็มีบ้างประปราย ไก่แซ่บ เอาว่าหยิบเลยนะเดี๋ยวให้เคยเห็นบ้างไหมคะว่า หมี่เขาเรียกอะไรนะหมี่กะทิ
มีกะทินี่ไง
อันนี้ก็เป็นเจนะคะหมี่กะทิเจ หากินยากนะ อันนี้ก็เป็นหมี่ซั่ว เนี่ยของคุณลุงแดงก็
โอ้ยพอแล้วเมื่อกลางวัน
มื้อกลางวัน คุณลุงแดงไม่ได้ทานอาหารเยอะ ไม่เหมือนป้าตา ป้าตานี่ทานข้าวเยอะเพราะเป็นคนชอบกินข้าว สมัยก่อนจะเล่าให้ฟังนะคะหิวข้าวใช่ไหม หิวข้าวหุงข้าวแล้วก็ในขณะที่เราหิวข้าวเนี่ยเราก็กินขนมปังมันจะมีขนมปังอยู่แถวหนึ่งฟาร์มเฮาส์แถวใหญ่เลยนะคะจะซื้อเก็บไว้เลยเพราะว่าจะมียงมีแยม ในขณะที่เรารอข้าวเราก็กินฟาร์มเฮาส์ไปด้วยกินขนมปังไป พอกินขนมปังเสร็จพอข้าวกินขนมไปหลายเลยนะเรียกว่าเกือบครึ่งแถวอะ ขนมปังทาแยมทามันเพลิน แล้วก็ พอหม้อข้าวเด้ง กินข้าวต่อ เพราะฉันหิวข้าวฉันไม่ได้หิวขนมปัง
ไม่หิวขนมปัง
เป็นคนที่กินข้าวป้าตากินข้าว กินข้าวเยอะ เมื่อวานน้องอิ่มพาคุณแม่ไปตัดแว่น อิ่มบอกว่าแม่ ควรที่จะมีแว่นในอันเดียวกันแล้วให้มันได้ทั้ง มองใกล้ก็ได้มองไกลก็ได้ไม่ได้ว่าพกแว่นไปทีสองอัน
อ่า
มองจะอ่านหนังสือทีก็ต้องใส่แว่นถอดเข้าถอดออกแบบนั้นอ่ะมันไม่ดีแล้วก็เวียนหัวบ่อย อาจจะเป็นเพราะสายตา
ทำให้เกิดการเวียนหัว
ก็เลยพาแม่ไปตัดแว่น แล้วก็
ร้านเดิม
ป้าตาเป็นไปไหนอ่ะก็บอกว่าเนี่ยวันจันทร์มีส่งขนมจีนนะครับเลยอ้าวงั้นเอาของหนูป้าตาขึ้นมาส่งที่เซ็นทรัลได้มาบอกได้ก็2 กล่อง มันเป็นอะไรที่แบบว่า อย่าคิดว่าเป็นการเซ้าซี้เลยนะคะเราคือเราบอกว่าเนี่ยเรากลับมาขายขนมจีนแล้วนะคือจะทานก็ทานเราไม่ได้บังคับนะคะเดี๋ยวจะเกิดว่าเอ้ย เดี๋ยวป้าตาชวนซื้อขนมจีนไม่ทานก็คือไม่ทาน รู้กันนะคะไม่ใช่เป็นคนแบบเฮ้ย เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเซ้าซี้ พอดี จันนี้ ส่งขนมจีนแล้ววันที่25ก็เป็นวันพระ วันพระก็วันพุธก็ต้องหยุด ไม่ได้ไปส่งก็ไปทีก็คงจะเป็น วันศุกร์ นะเพราะว่า ปกติแล้วป้าตาต้องเตรียมของ1 วัน แล้วก็ทำ พอวันพระนี่ก็ไม่ได้เตรียมของแล้วนะเพราะวันพระก็
อืม
วันพระเป็นที่25เป็นวันอังคาร ไม่ได้เตรียมของ เพราะวันพระก็จะหยุด เสร็จแล้วก็ วันพุธก็เลยไม่ได้ขายของ น้องหญิงบอกว่าให้คุณแม่ทำพอกำลังไหวอย่าทำแล้วอย่าให้ป่วย แล้วก็บอกว่าช่วงนี้
คุณแม่เขาเหนื่อย
อย่าไปในที่ที่มันคนเยอะๆนะคะช่วงนี้หนูยังไม่อยากให้แม่ไปไหน เพราะว่า เราก็เลยบอก
โควิดเยอะเหลือเกิน
บุญล็อกเขา ก็เลยบอกโอเค อย่างเมื่อก่อน คนก็จะบอกว่า ทำไม มาไม่ได้ ไม่ได้จริงๆเพราะลูกเรา หนึ่ง ลูกเราทำงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะไปคุกคีกันไปสวนเสเฮฮาเหมือนเมื่อก่อนก็ไปไม่ได้
ถอดแมสก็ไม่ได้จะทานน้ำก็ลำบาก
ใช่ มันหลายๆอย่าง
โอ้ย
โดยเฉพาะป้าตาเนี่ยถ้าเกิดใส่แมสเกิน1
อย่าว่าแต่อาหารเลย
ชั่วโมงโดยที่ไม่ถอดเลยอ่ะโอ้โห เวียนหัวอย่างสุดๆ
ทานน้ำก็ลำบาก อย่าว่าแต่ทานอาหารเลย
แล้วเราจะไปไหนมาไหนอ่ะเราต้องคอยเช็ค คือเนี่ยไอ้ที่เราติดกันอยู่รู้ไหมคะคนที่ติดกันทุกวันนี้คือคนที่เขา ทานอาหาร จากอะไรคะ ทานอาหารเปิดปาก
ใช่
แล้วคุยกันพอพูดคุยกันนะมันก็จะทำให้
ก็ฟุ้ง
ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้แบบ เขาเรียกว่า ติด น้ำลายฟุ้งมันก็จะฟุ้ง ที่ติดกันส่วนใหญ่จะติดกันจากวงอาหารนี่แหละแล้วก็การพูดคุย ไม่มีทางหรอกค่ะที่คนจะใส่แมสโดยที่แบบ เพราะเรามั่นใจไง เรามั่นใจว่าคนในกลุ่มเดียวกันเนี่ยไม่เป็นแต่ส่วนจริงแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าจากเขาจากเราไปเนี่ยเขาก็ไปอยู่
เนี่ย
อีกที่หนึ่ง
ใช่ แล้วพอ
เขาก็รับบางทีเขาก็อาจจะรับเชื้อขึ้นมา
ผมว่าปกติแล้วนะคนที่มีอายุอะคนที่มีอายุมากๆที่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย ที่ติดนะไม่ คือติดจากลูกจากหลานนะพามา
ติดจากลูกหลานไปพาไปนำไปเป็นพาหะนำเชื้อเข้ามา
น่า ไปติดจาก ทำงานอยู่ที่โรงงานบ้างหรือ <coughs> ไปติดพวกกันมาแล้วมาเอามาติดญาติพี่ป้าหน้า
ใช่
อา ยายเยยโอ้ เอาคนแก่ถึงท่าลำบาก
แล้วก็ พอเห็นอย่างเงี้ยนะคะอย่าคิดว่ามันไม่มีผลนะมันมีผล และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็คือพอติดปุ๊บก็ต้องไปกักตัว
การไปกักตัวมันก็บางคนมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันเสียเวลา
เพราะกลัวมันจะไปแพร่เชื้อคนอื่นต่อ
อืม
แล้วคือถ้าไปแพร่เชื้อแล้วโดนคนที่เขาไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือเขาร่างกายเขาอ่อนแอ มันก็จะทำให้ อะไรนะโรคมันก็จะหนักขึ้น เขาก็เลยกลัวกันมั้งในความคิดของป้าตานะ แล้วก็เสียเวลา ทุกอย่างอะเรื่องนี้ว่าที่น้องอิมทำงานถ้าเกิดใครเป็นเนี่ยเขาจะถูกส่งตัวไปที่ สมุทรปราการ โรงพยาบาลสนาม อย่างน้อย14วันเลยนะคะ14วันนะ
อืมเหรอ
ที่คุณไม่ได้ทำงาน14วันนะ แล้วถ้าเกิดคุณเป็นเสาหลักของครอบครัวล่ะมันแย่
อืม แล้วเนี่ยมันก็ ลำบากอะทำให้คนอื่นพลอย ลำบากไปด้วย <coughs>
ให้คำนึงถึงเรื่องนะคะว่า ถ้าเราเป็นเสาหลักแล้วเราเป็นเนี่ยมันจะอันตรายกับคนอื่น เอ้ยไม่ใช่มันจะลำบาก กับ หมูว่าถ้าเราอยู่อย่างนั่งเดินต้องอิ่มอย่างเงี้ย เป็นเสาหลักของครอบครัวใช่ไหมถ้าเขาเป็นอะไรไปเนี่ยมันก็เสียเวลาหนึ่งพ่อแม่ก็ไปดูไม่ได้เป็นห่วงเป็นอย่างโอ้สารพัด หรือไม่บางคนน่ะ พ่อแม่เจ็บไข้ได้เปิดพ่อแม่ติดเตียงอยู่บ้านแล้วลูกไปเป็นขึ้นมาเนี่ยโอ้ยมัน
อืม
ใครจะดูแล หลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วยกันเถอะช่วยกัน ใส่แมส พกเจลล้างมือทุกครั้ง แล้วถ้าเกิดคุณมีอาการไอ ไม่สบายหรือเป็นอะไรเนี่ยคุณควรที่จะอยู่ในบ้านคุณคุณควรที่จะไม่ออกไป บางทีการที่เราทำเงี้ย <coughs> เห็นไหม น้ำลายมันก็จะติดเงี้ยแล้วเราก็ไปจับต้องจับทุกอย่างไปวางเนี่ยที่บ้านป้าตาเนี่ย เป็นอะไรเหมือนเป็นคนโรคจิตเลยห้องน้ำต้องฉีดต้องพ่นฝาทงฝาส้วมเข้าแล้วต้องปิดเนี่ยบุญเนี่ย
อืม
แสงบุญเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจำเวลาบอกเข้าห้องน้ำ ทำกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาสเปรย์ฆ่าเชื้อฉีดฝาทรงฝาส้วมแล้วก็ปิดฝา สร้างความเคยชิน ความเคยชินน่ะต้องสร้างไว้ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ถ้าเราใช้คำว่าอะไรก็ได้เราต้องอยู่คนเดียว แต่ถ้าเกิดอะไรก็ได้เราจะอยู่กับส่วนรวมไม่ได้ เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ยายก็จะเป็นคนที่ชอบบ่นที่ชอบไอ้เนี่ยแต่ถามว่าไม่ได้บ่นพูดในสิ่งที่เป็นจริง ทั้งคุณลุงแดงทั้งกับทั้งแสงบุญเนี่ย ต้องให้พูด ใช่ไหมคะ
อืมผักบุ้งอันนี้ผมกินพันนี้
อ่อนใช่ไหม
กินได้ทั้งคน
เอาละค่ะ
อ่อนอร่อย
มีใช้หรือยังคะ อันนี้ถือว่าเป็นของดีประจำบ้านเลยนะคะผงซักฟอกเพียวเนี่ย แช่ผ้าที่เป็นคราบต่างๆรอยเลือดรอยกาแฟแม้กระทั่ง คราบที่มันสกปรกฝังแน่น ใช้เพียวซักดีนะคะป้าตาถึงบอกต่อ ฟองน้ำว้าวมหัศจรรย์ คราบเหลืองของห้องน้ำซักได้ขัดได้ดีเยี่ยมสเปรย์พ่นปากเคลียร์โอเคเคลียร์กระชายขาว พ่นทุกครั้งเช้าก่อนนอน แล้วก็ตื่นนอนมาป้าตาจะพ่นทุกครั้งแล้วก็เวลาออกไปบ้าน ข้างนอกเนี่ยกลับมาก็ต้องพ่นขึ้นรถก็ต้องพ่นเพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราสูดเราอะไรไปเรายับยั้งมันก่อนที่มันจะลงคอ
นี่ไงพกติดตัวประจำกาย
เนี่ยของคุณลุงแดงเนี่ย พกติดกระเป๋าเลยนะคะเห็นไหมคะ
<laughs> พกติดตัว มาถึงนั้นนั่ง พ่นเมื่อกี้ไปใส่เมื่อเช้าไปใส่บาตรกลับมาก็พ่น
เอาค่ะ ก็พ่น
กลับมาก็
แล้วก็วันนี้ก็ได้ถวายค่าไฟฟ้า
ค่าไฟ
ตามกำลังของเรานะคะตามบุญตามกำลังของเรา เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมทานอาหารเช้านะคะอาหารเช้ามีประโยชน์ต่อสุขภาพ